เช็คข่าวด่วนผู้สูงอายุลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนพิเศษนอกเหนือจากเบี้ยยังชีพข่าวจริงหรือไม่ยังไงคลิปนี้เช็คมาให้แล้วค่ะ ก่อนฟังพร้อมกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนมีหลายคนสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนพิเศษนอกเหนือจากเบี้ยยังชีพนะคะคลิปนี้เกดหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะทุกคนฟังแล้วนะคะฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วยจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพค่ะสำหรับข่าวนี้เช็คโดยกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะคะได้ออกมาเตือนประชาชนโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะให้ระวังมิจฉาชีพหลังจากที่มีการพบการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการยืนยันสิทธิ์รับเงินอุดหนุนพิเศษผ่านเว็บไซต์โดยยืนยันว่าปัจจุบันนะคะไม่มีการแจ้งให้ผู้สูงอายุเนี่ยรับเงินอุดหนุนพิเศษในลักษณะดังกล่าวแต่อย่างใดนะคะดังนั้นขอให้ผู้สูงอายุมีสติก่อนคลิกลิงก์ใดๆที่แอบอ้างนะคะถ้าผู้สูงอายุไม่ได้ดูคลิปนี้ใครเป็นลูกเป็นหลานฝากบอกต่อกันด้วยนะคะแชร์ให้ถึงกันนะคะทุกคนระวังลิงก์ปลอมเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่มีการให้ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนพิเศษผ่านเว็บไซต์แน่นอนซึ่งข้อมูลนี้นะคะได้มีการส่งต่อกันผ่านสื่อออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปใน Facebook หรือว่า YouTube นะคะระบุไว้เลยว่าให้ผู้สูงอายุเนี่ยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เพื่อยืนยันสิทธิ์รับเงินอุดหนุนพิเศษเพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพนะคะเป็นข้อมูลเท็จนะทุกคนผู้สูงอายุเนี่ยควรตรวจสอบข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะรับข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการโดยตรงจะได้ไม่ถูกหลอกลวงหรือว่าขโมยข้อมูลส่วนตัวไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะการลงทะเบียนผ่านลิงก์ปลอมก็อาจจะทำให้ข้อมูลของเรารั่วไหลได้ซึ่งตอนนี้นะคะที่จะลงทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยก็มีเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือผู้สูงอายุที่อายุถึงกำหนดแล้วที่จะต้องรับเบี้ยยังชีพนั่นเองนะคะก็สามารถไปติดต่อรับเบี้ยยังชีพได้นะคะที่หน่วยงานท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือว่าสำนักงานเขตนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่เพิ่งเริ่มที่จะอายุใกล้หกสิบแล้วเท่านั้นนะคะและอัตราเบี้ยยังชีพอยู่ที่หกร้อยไปจนถึง หนึ่งพัน บาทเท่าเดิมยังไม่ได้มีการปรับเพิ่มนะคะรับกันอัตราเดิมอยู่นะสำหรับคนที่ถามมาเพิ่มเติมอีกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเพิ่มเมื่อไหร่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้านะคะทุกคนฝากบอกเตือนฝากบอกต่อแล้วก็แชร์ไปเตือนคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านของเราด้วยนะคะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพค่ะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ